โอ้โหนี่เป็นสะพานแขวนแก่งกระจานนะครับเพื่อนๆวันนี้พี่วินมาโชคดีอย่างนะครับฝนตกนะแดดไม่ออกเลย แต่วิวก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ อ่าตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วเพื่อน เห็นไหม สะพานก็อยู่ทางด้านนั้นนะครับ นี่เห็นไหม บรรยากาศสวยมากเลยครับเพื่อนๆ ที่กางเต็นท์ก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับ เห็นไหมวันนี้ก็วันธรรมดาคนก็กางเต็นท์น้อยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความเงียบความสงบก็ เป็นอะไรที่แบบดีนะครับอยู่ที่แบบเหมือนเหมาลานไปเลย อันนี้เขาบอกว่าขึ้นได้ไม่เกินสิบห้าท่านนะครับ นี่สะพานด้านนี้นะครับเพื่อนๆโอ้แล้วจะมีน้องลิงอยู่ข้างหน้านั่นด้วย พี่วินข้ามไปไม่ถึงนะครับแค่เดินแค่เก็บกับบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะครับเห็นไหม อ่าสะพานนี้ทำใหม่ทำเป็นเหล็กแล้วแต่ก่อนนี้มันเป็นไม้นั่นเพื่อน ที่เราเดินอยู่แต่ก่อนเป็นไม้ เนี่ยปรับปรุงใหม่ก็เป็นเหล็กนะ นี่ อ่าเนี่ย สวยเลย ก็จะมีเรือพานักท่องเที่ยวไปด้วยนะครับฝั่งท่าเรือก็จะจอดในด้านนู้นนะครับ เห็นไหมสวยเลย ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวเป็น landmark ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็อยู่อำเภอ อำเภอแก่งกระจานนะครับอันนี้มาเพื่อน ก็หลายๆคนก็น่าจะเคยมาบ้างแต่บางคนที่ยังไม่เคยมาก็ ชมคลิปนี้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็มันเป็น เป็น landmark แห่งหนึ่งที่ใครมาก็ต้องมาเช็คอินแหละนะครับเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแหล่งธรรมชาติพวกนี้ก็แก่งกระจานก็ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม อ่านี่เดินเข้ามาแล้ว อืม อ่าเรือก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับสวยเลยเพื่อนๆในน้ำขึ้นนะครับเนื่องจากช่วงนี้ช่วงเป็นฤดูฝนนะครับเปลี่ยนถ่ายเป็นปลายฝนต้นหนาวน้ำก็จะเยอะนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เก็บน้ำได้เยอะเลยหูยบรรยากาศสวยมากๆนี่สะพานสวยนะครับไปด้านนู้นพี่วินคงเดินไปไม่ถึงนะครับ พี่ก็เดินอยู่ได้ประมาณนี้แหละ เพราะไงก็ไปไม่ถึงอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆอ่านะนี่ เห็นไหม สวยเลย อืม นี่เห็นไหม พี่ก็ถ่ายดูรอบๆนะครับที่ด้านนู้นนะครับ โอ้สวยเลยนี่ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับติดตามรับชมพี่วินนะครับ พี่วินก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูด้วยกันนะครับเผื่อคนไหนอยู่ต่างจังหวัดพอดูคลิปพี่วินแล้วก็อยากจะมาเที่ยวก็เชิญได้เลยนะครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเพชรบุรีครับ